นี่ครับเพื่อนๆลานจอดรถนะครับผม ซึ่งกว้างขวางมากๆไม่ต้องกลัวจะไม่มีที่จอดนะครับผม มากี่คันก็จอดได้แล้วผม นี่เลย เห็นไหมที่จอดรถ โคตรกว้างขวางเลยครับดู สุดยอดสุดยอด สรุปที่นี่ดีทุกอย่างนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวจาก กรุงเทพภาคกลางมาเที่ยวเยอะนะผม เพราะมันสวยงามนะ ร่มรื่นด้วย นี่ที่จอดรถสุดยอดมาก นี่พาเพื่อนๆเที่ยวน้ำตกกันนะครับผม ที่นี่เป็นน้ำตก พาเจริญนะครับผม อยู่เส้นระหว่าง แม่สอดไปอุ้มผางนะเพื่อนๆดูครับ บริเวณกว้างมากๆแล้วก็ ดูสงบครับผม ร่มรื่นมากเลย มีพื้นที่ในการเดินเล่นหรือว่าชมวิวนี่ เยอะมากๆกว้างมากๆนะครับผม ก็ขนาดว่า บรรยากาศมันมืดๆนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ยังมากัน ดูครับ ก็ยังมาแบบประปรายอยู่นะครับผม แล้วก็ อยู่ในช่วงสถานการณ์เขาเรียกโรคร้ายอยู่นะตอนนี้นะ นี่เลย เรากำลังจะพาไป ดูที่น้ำตกนะผม นี่ทางเดินนะ โอ้โห หนาวเลยนะผม อากาศเย็นมากๆดู นี่เพื่อนๆสุดยอดมากๆเลย นี่ทางเดินลงนะครับผมเนี่ย ทำให้อย่างดีเลยนะผม นี่ปูกระเบื้องไว้ด้วยนะ สะอาดมากครับดู ใบไม้แทบจะไม่มีนะครับเนี่ย มีป่าปลายนะผมเนี่ย สวยมากๆเลย ต้องระวัง ลื่นด้วยนะครับผมเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนนะเวลาเที่ยวนะครับผม น้ำตก พาเจริญนี่เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงนะครับผมใน จังหวัดตากนะครับผมในอำเภอแม่สอดนะ นี่มันน่าจะอยู่อำเภอพบพระนะครับผมเขตพบพระนะ ดูครับนี่มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่เลยนี่ฮะ มันมาชมบรรยากาศ นี่เลย นักท่องเที่ยว มันมีเยอะอยู่แล้วเนี่ย ทั้งที่บรรยากาศดูครับเพื่อนๆโอ้โห ไม่มีแดดเลยนะ นี่มีจุดบริการนั่งพักแล้วมีพี่มาบริการด้วยนะครับผม กรมป่าไม้นะครับผม อ๋อแล้วจะให้ ให้ดูน้ำตกที่สวยอะ ไม่สวยกว่าน้ำตกเขาได้แล้วนะ โคตรสวยเลยดูเพื่อนๆดู ดูข้างบนครับโอ้โหเป็นชั้นๆเลยนะ โอ้โห นี่เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆ นี่ สวยไหมครับ เป็นชั้นๆเลย สุดยอดสุดยอด นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ใกล้ๆแล้วครับผม ก็คือจะไปใกล้กว่านี้ก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เขาห้ามให้ลงน้ำแล้วผม ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะผม อ่าไม่อยากจะพูดเชื้ออะไรนะ เดี๋ยวมันอาจจะติดเหลืองแล้วผม เพราะเขาห้ามพูดอยู่นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆเลย โคตรสวยแล้วครับเนี่ย มันชั้นลงมาจากข้างบนเลยโน่นล่ะ โน่นเลย โน่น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  เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับผมตรงเนี้ยมัน เขาเรียกว่าเป็นป่าดิบชื้นนะผม นี่มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยไหม แต่ผมเดินมาจากตรงนี้นะเดินมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่ถ่ายจากฝั่งนู้นนะครับผม ใครอยากมาผ่อนคลายก็มาเที่ยวได้นะครับน้ำตกพาเจริญนะครับถามเขาได้ข้างทาง อยู่เส้นระหว่างแม่สอดขึ้นอุ้มผางนะครับผม เลยหมู่บ้านซอโอมาหน่อยนะครับผม นี่เลยอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมมีแต่เขียนว่าน้ำตกพาเจริญนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า สวยงามมากๆเห็นไหมครับโอ้โห ไหลลงเป็นชั้นๆเลยมันนั่น สวยจริงๆ เนี่ยครับผม สุดยอดสุดยอด นี่นะครับผมทางเดิน ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะ นี่ครับผม มีแต่เสียงอะไร จักจั่นเสียงอะไรไม่รู้ครับสัตว์ป่านะ ดูครับ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยหนึ่งนะผม เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆนะครับผม นี่เลย นี่เดินลงมาอยู่นะตอนนี้นะ ครับ ท่อนซุงท่อนไม้ที่ผมเดินข้ามมาเมื่อกี้นะดูครับ สวยงามมาก นี่เลย นี่ มีปลาแหวกว่ายปลามาด้วยเพื่อนๆปลาใหญ่ปลาเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่ใกล้ๆเลยเนี่ย นี่ เนี่ยครับผม สวยงามมากนี่นักท่องเที่ยวนะ มาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยนะครับผม สุดยอดแห่งความสวย นี่ครับดูครับเพื่อนๆเป็นพื้นที่กว้างมากๆครับผม นี่เลย โคตรจะร่มรื่นเลยมีแต่ต้นไม้นะ เนี่ยผม มันมีพื้นที่ให้กางเต็นท์พักแรมด้วยนะช่วงหน้า high season นะ ความจริงตอนนี้กางได้ถ้าไม่ไม่ติดโรคร้ายก่อนนะ สถานการณ์โรคร้ายนะผม มีน้ำ โน่น มีห้องน้ำบริการด้วยหลายจุดนะครับผม โหใครอยากได้ความสงบร่มรื่นนะมาตรงนี้เลย สุดยอดมากๆเพื่อนๆ